สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้เรามาดูผักกันอีกแล้ว วันหยุดเช้าๆเราก็จะขึ้นมาดูผัก เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ลาล่ากินอะไรลูก นางได้กัญชาแมว เพลินเลย ในบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ผักก็กำลังงามเลย นี่ แล้วก็มีบวบ บวบก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะ อันนี้บวบของเรา นี่เราเริ่ม เริ่มเห็นแววแล้ว <laughs> ว่าจะได้กินแล้ว อันนี้ นี่ คนเห็นไหม นี่ เริ่มมี เอ่อ ปิ่งน้อยๆมา เริ่มมีดอก ยอดงามงาม ลม เริ่มมีลมหน่อยๆ ลมวอยวอย <laughs> เสียงหาย <coughs> เริ่มมีลมวอยวอย อันนี้จะไปไหนเนี่ย จะยืดไปไหน พื้นที่มีน้อย คงเลื้อยไปไหนไม่ได้ไกล นี่ก็เคลของเรา นี่ ชุดนี้งามไม่โดนเพี้ยเล่นงาน ดูสิ โอ้ยอยากกินห่อหมกขึ้นมาทันทีเลย ใบยอของเรา น่าสนใจ อันนี้ นี่มีต้นพริก นี่มีหน่อ ขึ้นมาอีกแล้ว ต้นพริกนี่ขึ้นมาเอง ไม่ ไม่ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กินหรอก ยากเหลือเกิน ทำใจ <laughs> ทำใจ อันนี้เราไปดูผักสลัดกันดีกว่า อ๋อ ลืมให้ดู ลืมให้ดูหน่อไม้ฝรั่ง เมื่อวานว่าจะตัดก็ลืม นี่ เดี๋ยววันนี้ต้องตัด เดี๋ยวไม่ได้กินอีก นี่ แล้วข้างในเพื่อนๆเห็นไหม นี่ข้างใน ข้าง อ่านะ นี่หนึ่งหน่อ แล้วก็นี่หนึ่งหน่อ ก็จะมีเงา อันนี้นี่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  หน่อใหญ่ๆ แต่นี้เราก็จะพามาดูแทนแทนแทนแหม สวยมาก เพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห เนี่ย มีแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ย มีสำนีก็อยากอ้างก็อยากอ้างให้อ้างแน่เถอะ <laughs> นี่ สวยมาก เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันชื่อมันเยอะแยะไปหมดจำไม่ได้ อย่าว่าผู้เฒ่าเด้อ ผู้เฒ่าความจำบ่ค่อยดี อ่ะ เงาเงาเงาบังซะหน่อย อ่ะ ลาลาระวังตกนะลูก อืม อ้าว เนี่ย อันนี้ผักชีลาวก็ขึ้นเต็ม อืม อันนี้ก็ ผักโขม อันนี้จักว่าอิหยังนะเดี๋ยวก็ต้องถอนทิ่มแล้วขึ้นมาเต็ม อืม พูดไทยได้ไม่นาน พูดไทยปุ๊บก็ลาวแค่แลดออก <laughs> อย่าว่าอย่าถือผู้บ้าอันคนบ้าเด้อ อันนี้ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน นี่ งาม อันนี้ก็กำลังใหญ่ หาอัน หาอันหม้องปลูกบ่ทันได้ อันนี้ แทนแทนแทน นี่ งาม เอ่อ เขาเอิ้นหยังนะผักกาดหอม Four Season บ่ผักกาดหอมอิตาลี นี่ กำลังงามเลย กำลังเป็นช่อ โอ้ย งามหลายก็บ่กล้ากินนี่แหละ คนปลูก นี่นิสัยคนปลูกพองามก็บ่กล้ากิน แฮ่งอั่นเรามีที่ดินน้อยน้อยเนาะ มีหม้องปลูกน้อยน้อยเราก็แบบ เสียดายมัน <laughs> แต่ว่าบ่ทันเคย อั่น เคยกินบ่บุ หรือว่าเราเคยซื้อมากินเราก็จำบ่ได้เนาะ เออ แต่ว่าเราก็สิได้กินแล้วล่ะ งาม แล้วก็มา อันนี้ก็กำลังใหญ่ อันนี้ อันนี้ปลูกก่อนกระถางหว่างหนึ่งแต่ว่าบ่ค่อยงาม สงสัยตอนแยกมาต้นมันน้อย มันบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ มันกว่ามันสิฟื้นตัวเนี่ย อา พามาเบิ่ง นี่ อัน ถั่วลันเตาของเรา มันฟื้นแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว มาเข้าหน้าหนาวก็รอด โอ้ย มื้อนี้แหละเราสิทำการเก็บผักสลัด เก็บไปกินกับอั่นกาแฟยามมื้อเช้า โอเคจ้า คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า